ส่วนเรื่องของการ Live นะคะเชื่อว่าทุกคนรู้จักกันดีนะคะนั่นก็คือการชมการถ่ายทอดสดผ่านทาง Facebook นะคะเช่นเดียวกับ Smart Biz เศรษฐกิจติดจอที่ตอนนี้ก็ Live ให้กับแฟนๆก็ทักทายกันมาได้นะคะแต่ว่าถ้าไปดูการ Live ที่เมืองจีนตอนนี้ก้าวหน้าไปมากทีเดียวค่ะเพราะกลายเป็นช่องทางการทำเงินออนไลน์นะคะที่สามารถสร้างคนธรรมดาให้มีรายได้มหาศาลได้ค่ะ ตอนนี้ในประเทศจีนนะคะการ Live นั้นถือว่าเป็นช่องทางการสร้างชื่อเสียงและทำเงินให้กับชาวจีนธรรมดาไปแล้วนะคะที่นิยมใช้กันมากก็คือ InKey ค่ะแอปพลิเคชันบนมือถือที่ให้ผู้ใช้สามารถชมการถ่ายทอดสดชีวิตของผู้คนหลากหลายรูปแบบได้ผ่านทางสมาร์ทโฟนนะคะซึ่งตอนนี้มีผู้ใช้บริการ 10 ล้านคนค่ะจะเลือกชมการถ่ายทอดสดของสมาชิกคนอื่นหรือสามารถถ่ายทอดสดชีวิตของตัวเองให้คนอื่นดูก็ได้เช่นเดียวกันนะคะหลายคนสร้างชื่อจากที่นี่ค่ะอย่างลีเวนชีนะคะซึ่งเป็นช่างตัดผมชาวจีนอยู่ในเมืองโกเบประเทศญี่ปุ่นก็เคยพาคนที่ follow ไปเยี่ยมชมสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆนะคะที่อยู่ในญี่ปุ่นนะคะรวมถึงการทัวร์ย่านโคมแดงที่ทำให้มีผู้ชมตลอด 6 ชั่วโมงหนาแน่นถึง 3,000 คนลีบอกว่าเขามีรายได้ประมาณ 15,000 หยวนหรือว่าเกือบ 80,000 บาททีเดียวนะคะจากของขวัญเสมือนจริงค่ะส่วน stream ที่ฮิตเอามากๆนะคะและสามารถดึงผู้ชมได้ถึง 400,000 คนและก็มักจะเปิดเผยชีวิตของคนดังๆอย่างหวังเจียหลินเจ้าของสวนสนุกชื่อดังที่ประกาศกร้าวว่าจะแข่งกับดิสนีย์แลนด์ที่โชว์วิดีโอ stream ตอนที่เขาเล่นโป๊กเกอร์กับเพื่อนๆบนเครื่องบินส่วนตัวก็มีผู้ชมถึงกว่า 300,000 คนด้วยกันนะคะซึ่งถ้ามาดูอีกหนึ่งคนนะคะที่สามารถที่จะสร้างรายได้ได้ไม่น้อยก็คือในซีกโลกตะวันตกค่ะเด็กน้อยวัย 10 ขวบมีรายได้ถึงปีละ 1,300,000 ดอลลาร์สหรัฐคิดเป็นเงินไทยเนี่ยก็คือกว่า 45 ล้านบาทด้วยกันนะคะเด็กน้อยคนนี้ค่ะสามารถที่จะสร้างรายได้จากการโพสต์วิดีโอลงใน YouTube หนุ่มน้อยอีวานค่ะเจ้าของอีวานทูบ HD เป็นช่อง YouTube สำหรับเด็กๆและครอบครัวฮิตไปทั่วทุกมุมโลกเลยนะคะเกิดมาจากกิจกรรมสนุกๆที่อีวานและคุณพ่ออยากจะทำร่วมกันกลายมาเป็นรายการรีวิวของเล่นและวิดีโอเกมต่างๆที่อีวานก็เลือกที่จะแนะนำผลิตภัณฑ์เล่นกันจริงๆทุกขั้นตอนนะคะพร้อมกับบอกความรู้สึกแบบไม่มีกั๊กทำให้ผู้ชมได้เห็นคุณภาพของการเล่นแบบชัดๆก่อนตัดสินใจว่าจะซื้อของชิ้นนั้นมาเล่นดีหรือเปล่ารายได้จากช่องก็มาจากโฆษณาสินค้าที่ออกมาในช่องนะคะรวมถึงดีลต่างๆที่ทำกับแบรนด์สินค้าซึ่งพ่อของอีวานก็นำรายได้ทั้งหมดไปลงทุนและเข้าบัญชีเงินฝากสำหรับลูกๆค่ะ